และนี่ก็คือเมนูโอกระจูที่มาส่งถึงบ้าน สะดวกมากเลย สดๆ แล้วก็ร้อนๆเลยนะคะ วันนี้เรากินข้าวบ้านกันนะคะ ก็เลยสั่งโอกระจูมา
สะดวกสบายค่ะ
เน้น
ไม่ต้องไปถึงที่
เน้นผัก ไม่ต้องไปกินที่ร้านคนเยอะ
ใช่ไม่ต้องรอคิวเลย
เราก็เลยสั่งมา
อันนี้ปลานะคะ ทุกคนเราสั่งเป็นสลัดปลากระพง
ปลากระพง ชุบแป้งทอด
โอ้โหหอมมาก
อุ้ยน่ากินอ่ะ
อันนี้น้ำยำค่ะ
น้ำยำ
เราจะมาใส่กับเครื่องยำตรงนี้
เครื่องยำเขาก็มีพวกมะม่วงดิบหอมใหญ่ซอย
เหมือนจะมีลูกเกดด้วยนะนี่ใช่ไหม
ลูกเกดเหรอ
ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า
โอกาสใช้น้อยใช่ไหม
พวกของที่แบบไม่เปียกเขาก็จะใส่แยกมาให้นะคะทุกคน
เครื่องเคียง เครื่องปรุง
อันนี้น่าจะเป็นถั่วป่น
ถั่วป่น ดูแล้วน่าจะเป็นมะม่วงหิมพานต์นะ
แล้วก็อันนี้หอม
หอมเจียว
เจียว
พอเสียง
แล้วก็
พริกป่นเราจะใส่แค่พอได้กลิ่นพอไม่ต้องเอารสเพราะว่า
กินเผ็ดไม่เก่งกัน
ใช่
อ๋ออันนี้จริงๆอ่ะเขาเรียกว่าบริษัทรถอ่ะมัน
โอเค
เมนูต่อมานะคะ คิดว่าน่าจะเป็น pork chop ค่ะทุกคน ว้า
อุ้ยน่ากินมาก
ว น่ากิน
มีอะไรบ้างเนี่ย
นี่ อันนี้เราออกมาอย่างนี้เลย เขาใส่กล่องมาให้ อันนี้คือ pork chop
ใหม่ๆเนี่ย
อ่ะอันนี้ก่อน อันนี้สลัดนะคะ
ได้สั่นได้อะไรมันจะ
เราจะ
สลัดผัก
สลัดผักที่เอาไปกินกับ pork chop ทอด เดี๋ยวเราจะเอาใส่ชามแทน เพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างจะแน่นอยู่
ค่ะ
อะไรก็ได้
โอ้ยน่ากิน โอ้โห เครื่องแน่นมาก
แน่นจริง
ผักสดสุด
แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น
ๆ น้ำยำ
น้ำ
น้ำ โอ้โห
นี่น้ำ
น้ำยำสูตรรสเด็ดของเขานะคะ โอ้โห นี่ก็คือหอมทอดเครื่องเคียงของเขานะคะ
ไส้ดิบ
ยี่ห้อ2,000เขาว่าเสียงดี ล็อกหน่อย
อันนี้เป็นซี่โครงหมูนะคะทุกคน อันนี้ดูน้ำจิ้ม
โอ้โห
ให้ไปเป็นถ้วยขวดแก้วอะทุกคน
ทั้งขวด
มาเราจะมาแกะฟอยล์ออกจากนี่กันก่อน โอ้โหห่อมาจริงจังมากคุณพี่
ใส่ในนี้เลยป่ะ
ใส่เลย
โอ้ยมันต้องแงะให้เนาะ เพราะว่ากินยาก เฮ้ยหรือว่าใส่จานดีอ่ะ
แล้วเราก็น้ำจิ้ม
ตอนนี้
มันก็ระดับ
แล้วเราก็น้ำจิ้มที่เขาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะราด
โอ
แต่มันทำมาก็สวยสุด
้ น่าจะเป็นรสบาร์บีคิวไหม
ใช่
มัน จะว่ามันโบราณก็โบราณนะ
โอเค
แล้วเขาก็มีเครื่องเคียงมาให้นะคะทุกคน นี่เราก็ใส่ข้างๆอย่างนี้เลย
โอเค
เมนูนี้เขาก็ใส่มาให้เป็นในถุงนี้เลยนะคะ โอ้โห พอจานนี้
แน่นๆนะคะ
น่ากินมาก
และนี่ก็คือเมนูโอกระจูที่มาส่งถึงบ้าน สะดวกมากเลย สดๆ แล้วก็ร้อนๆเลยนะคะ